สวัสดีค่ะ ดอกขาวๆนี่คือดอก วอเตอร์เครสบกค่ะ กำลังกำลังพอดีกินเลย โห เก็บมาได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าพอเดินมาเห็นตรงนี้อดที่จะเก็บไม่ได้ค่ะ สวยมากเลย ดอกวอเตอร์เครสบกเนี่ยถ้าไม่รีบเก็บมันจะแก่ แก่แล้วกินไม่ได้เลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เวลาเก็บมันจะมี มันจะมี ผักชนิดหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า ดอกจะคล้ายๆกันแล้วเดี๋ยวเจอจะ จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้กินดอก วอเตอร์เครสบกเลย เอ๊ะ แปลกใจปกติเขาจะถอนทิ้งนะ ทำไมตรงนี้ปล่อยเอาไว้ก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นี่ ดอกต้นเนี้ย ถ้าหากดอกยังเล็กอยู่ มันจะคล้ายกับวอเตอร์เครสมากเลย แต่มันไม่ใช่นะคะ ดูใบ ใบจะคนละแบบ ซึ่งจนป่านนี้ยังไม่รู้ว่านี่คือต้นอะไร ใบจะหวานมีรสหวานหวานหวานมันๆค่ะ อร่อย แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ไม่แนะนำให้กินนะคะ โอ้ เยอะดีจัง ลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มีแคลเซียม มีแคลเซียมสูงด้วยค่ะ ยิ่งเด็ดเขายิ่งจะ จะอยู่ได้นาน ถ้าไม่เด็ดสิ พอดอกแก่แล้วเขาก็จะตาย watercress นี่ อยู่ไม่นานค่ะ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ช้า เดี๋ยว ลองเก็บแบบนี้สิ เนี่ยค่ะ โอ้ แบบนี้ไม่ได้ ถ้าเก็บแบบนี้ต้นเขาจะ มันจะถอนต้นเขาขึ้นมา รากจะขาดค่ะ อืม กลิ่น กลิ่น watercress ออกมาเลย นั่งนาน ย้าย เยอะมากแล้วเนี่ยค่ะ นี่ นี่ไง อันที่บอกว่า อันที่บอกว่าไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า ต้นเนี้ยจะเกิดมาก่อนใครเพื่อนเลย เนี่ย ต้นเนี้ยค่ะ เขาจะเกิดมาก่อน watercress เกิดก่อน watercress แต่ยังไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ยังไม่ว่างที่จะไปเปิดดูในหนังสือ ส่วนที่ปนมานี้นี่คือลืมผัว เนี่ยค่ะ นี่ก็ลืมผัว โอ้ มันต้อง มันต้องสองมือแล้วก็เอามีดตัด มันจะเร็ว นี่มันช้าค่ะ โห ดูสิ สวยจังเลย ดู สวยมากเลยอ่ะ สวยนะเนี่ย โอ้ มันจะมีสองสี อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้มันจะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเนี่ยจะเผ็ด อ๋อ สวย เขาพูดเลือกชื่อดอกไม้ อยู่ข้างหลังมันจะมีดอก daffodil ตอนนี้จำได้อยู่ชื่อ daffodil <laughs> เมื่อกี้คนที่เขาพูดกับลูกเขาชื่อดอกไม้นะคะ หันไปแล้วเขาเขายิ้มใส่ อ๋อ สวยมากเลยอะ ดอกไม้ถ้าอยู่เยอะๆสวยแม้กระทั่ง พืชผักพวกเนี้ยค่ะ อยู่เยอะๆแล้วสวย สวยจริงๆนะเนี่ย โอ้โห สวยมาก นะ เอาไปต้มน้ำเดือดๆแล้วก็คือล้างให้สะอาดก่อนต้มน้ำน้ำเดือดๆแล้วก็โยนลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นมา อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆสำหรับคนที่ชอบ เผ็ดๆขมๆมันขมขมพอขมพอๆกับสะเดาเลยนะคะเนี่ย น่ะเริ่มมีแมลงมาแล้วอู้ตรงนั้น เยอะ อืม ใส่ถุงก่อนค่ะ สวยมากยังมีนะ ไหนไปดูตรงนี้สิ อันนี้ก็นี่ไงคะเหมือนกันเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ เนี่ย เอ๊ะนี่มันผักอะไรกันแน่เนี่ย เนี่ยค่ะ ถึงได้บอกมันเหมือนที่ขายอยู่ในตลาดตลาดฝรั่งข้างๆอพาร์ตเมนต์น่ะ มันเป็นใบคล้ายๆใบนี้แหละ อร่อยนะลอง ลองเคี้ยวดูอ่ะมันเป็นมันๆเนี่ยค่ะเนี่ย อืม เอามาเคี้ยวอีกแล้วมันมันมันหอมหอม โอ้อยากรู้ต้องไปรีบ รีบเปิดตำราดูแล้วมันอร่อยถ้าดูเผินๆมันจะคล้ายกับดอกวอเตอร์เครสแต่มันไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้ลองชิมดู มันเพิ่มรสเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง มันต้องเป็นมันจะต้องเป็นวัชพืชที่กินได้ต้องกินได้แน่นอนเนี่ยค่ะมีอยู่ตอนนี้กำลังจะออกมาอีกเยอะเลย เนี่ย เนี่ยต้นอ่อนเขาจะเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนกับ ยังไม่แน่ใจค่ะว่ามันมันกินได้หรือเปล่า นี่เป็นกอ watercress นี่เกิดเองนะเนี่ย ส่วนอันนี้ อุ้ย อันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวต้องรอดูตอนโตก่อนว่ามันจะใช่ต้น แครอทป่าหรือเปล่าค่ะ เกิดมาใหม่นะเนี่ย อันนี้เป็น watercress อันนี้ก็ watercress โอ้โห ตรงนี้งามมาก โอ้โห เยอะเลย นู่นน่ะ watercress ทั้งนั้นเลยค่ะ นู่นน่ะ อันเนี้ย เนี่ย เก็บยังไม่หมด <laughs> หมาจ้องกัน <laughs> หมาจ้องกัน <laughs> จ้องแล้วเห่า เดี๋ยว ไว้ค่อยมาเก็บอีก ที่เก็บไปนั้นไปกินจะกินวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บไปกินอีกค่ะ ดูสิพอลมพัดแล้ว สวย สวยนะเนี่ย ใครเจอเก็บเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือลักษณะของ watercress ป่า กินได้ค่ะ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากินได้ค่ะ วิตามินเยอะด้วย พรุ่งนี้มาเก็บอีกก่อนที่เขาจะแก่ อาทิตย์หน้าถ้ายังไม่มาเก็บนี่แก่แล้วนะคะเนี่ย จะแก่ทันทีเลยแล้วแข็ง ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ